มึงฆ่าสีขาว มึงต้องติดคุกอ้ายมึงฆ่ามันเข้ามาดิมึงก็จะฆ่ากูให้ตาย กูคือฆ่ามึง กูจะแดกนี่แน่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 โอ้โหไม่โดนลิ้นกูหรอก นี่แน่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  เฮ้ยมึงจะสู้เหรอเอ้ยเอ้ยอ้าวติ้ง สำเร็จเสร็จสมบูรณ์เต็ม100%นี่นี่นี่ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้ นอนซะศพ ตายนี่ระเบิด ไปที่ช่อง YouTube กดช็อก subscribe อย่าลืมไปรักษาของด้วยนี่นี่ตัดแป๊บนึงแต่นิดเดียวไปวางระเบิดตรงไหนดีว่า ไปวางระเบิด นี่ไงวางมั่ง เอาไว้ซ่อนเอาไว้ซ่อนเอาไว้ นี่ลงไปลงไป ลงไป ขึ้นไปข้างบนดีกว่า เฮ้ย นอนสบายสบาย เอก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  เช้าสักที เฮ้ย ศพสีฟ้า กด report จืด เสียงอะไรวะ ใครฆ่าวะ ดูดิ เอ๊ สีแดงทำมึงต้องไปติดคุกฉันไม่ได้ทำสี ฟ้าไอ้สีน้ำเงินทำ กูรู้ไม่รู้ไม่รู้ สีขาวสีขาว เราเห็นศพ ข้างบน โอ้โหเราเห็นศพ บนชั้น บนฟาร์มระเบิด ระเบิดโอ้ จะตาย นี่เฮ้ยเฮ้ย โอ้เฮ้ย อ้า เสียไม่มีหือนี่ แทงแม่งเลย ตาย